เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม กันอีกแล้วนะยุงกัด <laughs> อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ ช่อง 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 ช่องมีติเทศนะครับ เราจะมาแจกคันนี้กันนั่นเองเนาะ นี่นะครับ คันนี้กันนั่นเอง ไม่รู้ทำไมนะกระจกผมมองไม่เห็น เป็นไรวะ ไอ้กระจกหน้ามันมองไม่เห็นนะครับ มันบั๊กหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าเป็นบางโทรศัพท์ไม่รู้เหมือนกัน ที่จริงอะผมไม่ไม่มีสีแดงนะ ผมมีสีแดงนะแต่ผม renovate เป็นสี สีขาวแทนนะครับ ที่จริงอะไอ้คันนู้นอะผมเอาไม่ได้นะ เพราะว่าไอ้ ไอ้ที่โหลดมันบั๊กนะครับ ก็เลยเอาก็เลยมา renovate ทำเอง <laughs> เป็นสีขาว นี่คันนี้โคตรแรง เอ่อ จากนี่ ไปนี่ อืม จากอเมทิสไปนคร อเมทิสไปนคร ศรีธรรมโรจน์ เอ๊ะ ได้ยินไหม คงจะได้ยินกันแหละเคาะหูฟังเล่น เคาะหูฟังเล่น เคาะหูฟังเล่น <laughs> อะไรวะมันดัง เอาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันเกินไปแล้ว เอออะไรวะอะไรวะ เอา เข้าใหม่อีกแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเร็วเบ็ดกูเหลือสิบเจ็ดแล้ว ต้องเข้าใหม่หรืออะไร มันกูว่าแล้ว โฆษณาต้องปิด ปิดเน็ตดีไหม มา รอ สักครู่ เกมนี้ไม่ เกมนี้ใช้เน็ต ไม่ใช้เน็ตนะครับ ขี้เกียจโหลดโปร โหลดโปรก็ไม่ได้อะไรหรอก ได้แต่ตังค์ พี่ปัง ลูกอมมันของใคร <laughs> อ่า กินรับนาวด้วยดู เกมกับเราค่ะ อู้หูแม่งเสียงโคตรดัง ประมาณนี้นะครับ ระบบที่หนึ่งนะครับผมเนาะ เนี่ยมันมองไม่เห็นนะครับ นี่ ไม่รู้เป็นอะไรของมันนะครับ ระบบที่หนึ่ง ระบบที่หนึ่งเป็นย่อ ระบบสองเอานี่ลงนะครับ นี่อย่างเท่ คือมันเท่มากตอนนี้เอาอันนี้ลงอะ ระบบที่หนึ่งนะเป็นย่อย่อย่อลงนะครับ ผมจะขี่ระบบสองอันนี้แหละ เฮ้ย เดี๋ยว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  มันยาวไหมวะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันยาวไหม ไม่ยาวหรอก เสียงอย่างโหด ไปเด็กนี้มันดังอีกแล้ว เฮ้ย ท่ออยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย ท่ออยู่ใต้นี่วะ นี่นะครับ ท่อมันอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างแรง เอ้า ทางตันไอสัตว์ นี่ไงเจอแล้ว นี่ไงเจอตรงนี้ละ อะไรวะ อ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ น้องมีฟอร์เบอร์อยู่ เอ้ยไปไหนวะนะ เสียงโคตรดุ อ้าว ดูดู ท้ออยู่ตรงนั้น บักปรับ เจ้าของร้านครับ ใส่ นี่เดี๋ยวโชว์ภาพภาพภาพ แจกมอสไง แจกมอสเนี่ย เดี๋ยวทำพับพับโอเค ประมาณนี้ได้ได้เออ ไปกันต่อ เฮ้ยทางตันนี่หว่าสัตว์ มาทำไมวะ หลบไป เอ้า เอ้า เมื่อกี้มันเลี้ยวไม่ใช่เหรอ ทำไมมันอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปทางไหนอ่ะ ทางตันอีก โอ้ เวนเอ้ยพามาทางตัน แล้วทำไมไอ้หนูมันไม่ถอย อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ไปละ บ๊ายบาย